อากาศดีจริงๆเลยครับ ส้มฉุน ครับทักทายหน่อยครับสวัสดีครับ อืมวันนี้เที่ยวป่าเที่ยวสวนนะ โอ้โห เอาละ เที่ยวสวนละเที่ยวสวนละ เอามากันแล้วครับ โอ้โห แมวกับหมา เอาละครับ ส้มหมูส้มฉุน หมีแพนด้า โดนแล้วครับ รังแกน้องนะรังแกน้องนะ ไม่รังแกน้องนะ เร็ว ไม่รังแกน้องไม่รังแกน้องครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ ไปหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว